ความรู้สึกที่ทำให้ใจสั่นไหว ภาพถ่ายที่เปิดเผยความรู้สึกแท้จริงของ ชมพู่แอฟ หลังฟังเรื่องราวของ เป้ย ปานวาด ที่ทำให้ใครๆก็ต้องปาดน้ำตา ในรายการ3แซ่บที่มีการสัมภาษณ์แขกรับเชิญเป้ย ปานวาด และลูกสาวน้องปาลินบนอินสตาแกรมพอลิพัสเจไทที่ทำให้ทุกคนได้เห็นภาพที่สัมผัสใจคือชมพู่ อารยาและแอฟ ทักษอรที่ปาดน้ำตากลางรายการหลังฟังเรื่องราวที่สัมผัสใจจากเป้ย ปานวาด แต่ที่น่าสนใจคือทำไมเรื่องราวของเป้ย ปานวาดจึงสามารถสร้างความรู้สึกที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ นี่คงเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้คำตอบและนี่ก็คือส่วนที่ทำให้รายการนี้น่าติดตามอย่างมาก ชมพู่ อารยาและแอฟ ทักษอรทั้งคู่ที่รับบทบาทเป็นพิธีกรคนสวย ในรายการ3แซ่บนอกจากจะเป็นคุณแม่ที่ยังคงความสวยงามและแป๊ะแต่งตัวได้ดีแล้ว ยังสามารถสร้างบรรยากาศที่สดใส และสนุกสนานให้กับแฟนคลับได้อย่างสม่ำเสมอ และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่พลาดไปความรู้สึกที่แท้จริง ที่แสดงออกมาจากทั้งคู่หลังฟังเรื่องราวของเป้ย ปานวาดที่ทำให้พวกเขาปาดน้ำตาและกลั้นน้ำตาไว้ ซึ่งสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและความรู้สึกที่แท้จริงที่พวกเขามีต่อกัน คุณคิดยังไง คุณเคยมีประสบการณ์ที่ฟังเรื่องราวของใครบ้าง ที่ทำให้คุณปาดน้ำตาและกลั้นน้ำตาไว้เหมือนกัน หรือคุณคิดว่าเรื่องราวของเป้ย ปานวาดมีอะไรพิเศษ ที่ทำให้สามารถสร้างความรู้สึกที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ ขอเชิญชวนให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย